สวัสดีครับ ช่องช่างเกรซปืนยิงปลาวันนี้มารีวิวงานปืนหนังสติ๊กปืนยาวนะครับผมยางพม่า ทรงปืนแก๊ปนะครับ ตัวผู้นะครับ แกะลาย checker นะครับ สวยๆนะครับ แกะลาย checker นะครับ อย่างนี้เลยนะครับ แกะให้สองด้านเลยนะครับ แล้วก็ติดขากล้องให้นะครับ ขากล้องตัวนี้สามารถใส่เลเซอร์และ red dot ได้นะครับ เพียงแค่ขันน็อตออก2ตัวนะครับ แล้วกลับขึ้นลงนะครับผม แล้วก็ยึดน็อตลงไปใหม่ ตอนนี้ที่ผมติดไปให้นะครับ เป็นสำหรับติด red dot ถ้าเกิดขันน็อตเปลี่ยนทางขึ้นมานะครับพลิกขึ้นมาอย่างนี้นะครับ ก็จะใส่เลเซอร์ได้นะครับ งานตัวนี้จะเป็นไกสแตนเลสมี safe นะครับ ครึ่งวงกลมสแตนเลสมี safe ตัวนี้จะเป็นตัวแท้นะครับ แล้วก็มีรองยางด้านท้ายนะครับ ต่อเส้นอะคริลิกสีขาว แล้วก็ตรงด้านกำคอก็ต่อเส้นอะคริลิกสีขาวเหมือนกันนะครับ ตัวนี้ยาวรวม 170 เซนนะครับกระบอกนี้ ยาวรวมๆ170 เซน ช่วงชัก 125 นะครับ ระยะหวังผล 15 เมตรถึง 20 เมตรนะครับ เป็นยางแก้วนะครับ ยางแก้วหนังรองแท้นะครับผม ไม่ต้องกลัวขาดนะครับ งานสวยเลยนะครับรางกาบาไนท์นะครับ ไม่เป็นสนิมนะครับ ด้านหน้าก็จะมีเชือกมัดสำหรับมัดยึดยางให้ แล้วก็มีบูทกันขาดนะครับผม ตัวนี้จะเป็นเชือกขาวแดงนะครับ ไม่ขาดง่ายนะครับ เป็นพันท้ายไม้ประดู่นะครับ แก่นติดกระพี้นะครับ ลายสวยเลยนะครับสำหรับกระบอกนี้นะครับ ราคาอยู่ที่ 2,800 นะครับผม 2,800 นะครับ ก็มีเก็บปลายทางได้นะครับ ลูกค้าสนใจก็โทรมาสอบถามคุยกันได้นะครับ โอเคนะครับ วันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยครับ กดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะครับ สวัสดีครับ